ยาบ้ากว่า 10 ล้านเม็ดถูกบรรจุมาในถุงกระสอบ 19 กระสอบค่ะขนมากับรถบรรทุก 18 ล้อ บนรถบรรทุกเนี่ยมีผ้าใบคลุมปิดมาแบบนี้ นี่เป็นของกลางที่ตำรวจกองบังคับการสกัดกั้นการลำเลียงยาเสพติดกองบัญชาการตำรวจปราบปรามยาเสพติดตรวจยึดได้ระหว่างขนเข้ามาผ่านพื้นที่พยุหคีรีจังหวัดนครสวรรค์เมื่อคืน ซึ่งพลตำรวจตรีวิทัศน์บริรักษ์ผู้บังคับการสกัดกั้นการลำเลียงยาเสพติดให้ข้อมูลค่ะว่าเครือข่ายนี้ลักลอบลำเลียงยาเสพติดมาจากประเทศลาวแล้วก็เข้าประเทศไทยผ่านช่องทางธรรมชาติที่อำเภอภูซางจังหวัดพะเยา จากนั้นค่ะใช้รถบรรทุกขนจากแนวชายแดนโดยซุกซ่อนอำพรางมาใต้สั่งข้าวโพดก่อนจะมุ่งหน้าเข้าสู่จังหวัดลำปาง แล้วก็ผ่านอำเภอทุ่งเสลี่ยมจังหวัดสุโขทัยต่อเนื่องเข้าเส้นทางหลักเข้าสู่จังหวัดพิษณุโลกแล้วก็จังหวัดพิจิตรแต่ว่าเคสนี้เนี่ยมาถูกจับกุมได้ที่จังหวัดนครสวรรค์ค่ะ
ด้านผู้บังคับการสกัดกั้นการลำเลียงยาเสพติดบอกว่าเครือข่ายนี้รอดจากการสกัดจับมาแล้วถึง2ครั้งครับส่วนผู้สั่งการนั้นอยู่ในประเทศลาวซึ่งในอดีตเคยสั่งการอยู่ในประเทศไทยนะครับแต่ถูกออกหมายจับในคดีค้ายาเสพติดเมื่อปี 63 ทำให้ย้ายฐานออกไป ส่วนเส้นทางในการลำเลียงน่าเชื่อได้ว่ามีการเปลี่ยนแผนครับเพื่อหลบเลี่ยงการตรวจสกัดอย่างเข้มข้นในพื้นที่จังหวัดเชียงรายและยาบ้าล็อตนี้มีปลายทางส่งให้เครือข่ายในพื้นที่ภาคกลาง มีการตั้งข้อสังเกตนะครับว่าระยะนี้มีความพยายามลักลอบขนยาเสพติดจากประเทศเพื่อนบ้านออกมาจำหน่ายเป็นจำนวนมากครับซึ่งมันอาจจะเชื่อมโยงกับสถานการณ์การสู้รบระหว่างชนกลุ่มน้อยกับรัฐบาลเมียนมาจึงทำให้มีความพยายามในการหาเงินจัดซื้ออาวุธเพิ่มขึ้นครับ
ชวนคุณผู้ชมมาตั้งข้อสังเกตไปพร้อมกันนะคะเพราะว่าในช่วงเวลาไม่กี่วันที่ผ่านมามีการจับกุมยาเสพติดล็อตใหญ่ๆอยู่หลายพื้นที่วันที่ 6 มีนาคมค่ะตำรวจภูธรภาค 1ร่วมกับตำรวจกองบังคับการสกัดกั้นการลำเลียงยาเสพติดไปตรวจค้นที่บ้านหลังหนึ่งอยู่ในหมู่บ้านหรูในจังหวัดปทุมธานีหลังจากพบว่าที่นี่ถูกใช้เป็นแหล่งพักยาเสพติด ตรวจสอบไปแล้วไปเจอยาบ้ากว่า 10 ล้านเม็ดค่ะจับกุมผู้ต้องหาได้1คนส่วนอีก1คนเนี่ยหลบหนีไปได้ค่ะ
ท่านผู้ชมครับสัปดาห์ที่ผ่านมาที่อำเภอปายจังหวัดแม่ฮ่องสอนทั้งทหารตำรวจและฝ่ายปกครองตรวจยึดยาบ้าได้กว่า 11,100,000 เม็ดนะครับมีไอซ์141 กิโลกรัมจากเป้าหมายยาเสพติด 3 จุดไม่ใช่แค่นั้นครับเราจับมาอย่างต่อเนื่อง 7 มีนาคมยึดยาบ้า 7 ล้านเม็ดและไอซ์100 กิโลกรัม 8 มีนาคมยึดยาบ้า 1,200,000 เม็ดและไอซ์35 กิโลกรัมครับ 10 มีนาคม ยึดยาบ้าได้อีก 2,900,000 เม็ดและไอซ์ 6 กิโลกรัมท่านผู้ชมลองดูนะครับกราฟิกที่ขึ้นบนหน้าจอเนี่ยเราจับยาบ้ายาเสพติดชนิดต่างๆอย่างต่อเนื่องไม่เฉพาะเคสเมื่อคืนที่ผ่านมาแต่นี่เรากำลังจะชี้ให้เห็นว่ามันทะลักเข้ามาเรื่อยๆแม้ตำรวจจะตามจับจับยังไงก็จับได้อีกแล้วก็ยังจับไม่หมดนะครับ ยาเสพติดเหล่านี้เนี่ยคาดว่าเป็นยาเสพติดที่ลักลอบมาจากพื้นที่ยึดครองของกลุ่มว้าแดงครับที่บ้านคายหลวงซึ่ง บ้านนี้อยู่ตรงข้ามจังหวัดแม่ฮ่องสอนของประเทศไทย เจ้าหน้าที่หน่วยข่าวกรองของไทยบอกว่ายาเสพติดที่ยึดได้จะถูกนำมาพักที่จังหวัดปทุมธานีครับเพื่อส่งต่อไปยังประเทศออสเตรเลียแล้วก็สหรัฐอเมริกาครับ
ThaiPBS ตรวจสอบข้อมูลกับสำนักงานว่าด้วยยาเสพติดของ UN หรือว่า UNODC นะคะที่เป็นหน่วยงานที่เก็บสถิติ แล้วก็พบว่าช่วงนี้มีการลักลอบขนยาบ้าเข้ามาในไทยเพิ่มขึ้น มีการตรวจยึดตรวจจับถี่ขึ้น แล้วก็ตั้งข้อสังเกตค่ะว่าปฏิบัติการตรวจจับยาเสพติดนั้นเกิดขึ้น หลังเกิดการปะทะระหว่างชนกลุ่มน้อยกับกองทัพเมียนมา แล้วก็การยึดดินแดนนะคะ ซึ่งอาจจะเป็นไปได้ค่ะว่าชนกลุ่มน้อยที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการผลิตยาเสพติดอาจจะผลิตยาบ้าเพิ่มขึ้น แล้วก็ส่งลำเลียงเข้ามาในประเทศเพื่อนบ้านค่ะ
ช่วงนี้เนี่ยเข้ามาเยอะนะครับข้อมูลของกระทรวงยุติธรรมซึ่งยืนยันโดยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมเปิดเผยตัวเลขสถิติตั้งแต่ตุลาคมปีที่แล้วมาจนถึงตอนนี้เฉพาะยาบ้าเนี่ยเข้าไทยแล้วกว่า400 ล้านเม็ดด้วยกันครับทีนี้นักข่าวก็ถามต่อสิครับว่าเรื่องนี้ต้องปรึกษาคุณทักษิณไหมเพราะยุครัฐบาลไทยรักไทยเนี่ยเขาปราบปรามยาบ้านะครับซึ่งประเด็นนี้คุณทวีสอดส่องเนี่ยก็บอกว่าไม่ถึงขั้นจะต้องปรึกษาคุณทักษิณครับ
ท่านจะเข้าไปขอคำปรึกษาจากคุณทักษิณเองเลยไหมคะ
เราคงไม่ต้องถึงขนาดไปขอคำรักษาเพราะท่านก็มีผลงานให้เห็นแล้วเพียงแต่ว่า ปัญหาใหญ่ของยาเสพติดคือความรับผิดชอบ ความรับผิดชอบไม่ใช่แค่ผู้นำคนเดียวมันเป็นความรับผิดชอบทุกระดับชั้น ไม่ใช่แค่ประเทศไทย ถ้าผู้ที่มีหน้าที่ไม่รับผิดชอบ เรายังมันก็จะแก้ยาก ดังนั้นการที่จะกวดขันความรับผิดชอบเนี่ยมันต้องเริ่มจากคณะรัฐมนตรีก่อน